บทที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัสสาสพังรสังเยปวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภะคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจตคิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคัลลันโนจวามเกทาคิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหโรกาสโปจมหานาโมอุภาสง วามโสตเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาจะอุปลีนันทสีวลีเถระปัจจะอิเมชาตะนลาเตติลกามามะเสสาสีติมหาเถระวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถระชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตสุตกังทะชัดคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมละ ปฏิรัตตจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปาการะสังชิตาชินานา นาวะระสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตาทะสัญชาตาพหิรัชชตุปัทวะอเสสาวินยังยันตุอนันตาชิเตเชสาชสา วาสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัจฉเรชินะปัจฉระมัจยัมหิวิหารันตังมหีตะเลสทาปาเรนตุมังสัพ เพเตมหาปุริสาสภาอิจิวัน อิเจวะมันโตสุขโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธมานุภาเวนะชิตารสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธมานุภาวะปาริโตจารมิชินะปัจฉเรติ บทที่สิบสาม พหุงสหสมิพินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโกลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาโพนเตชยมังคลานิมาราติเรกมพยุติตสัมภรันติงโครัมปนารวกมัคคะทัง ขมะทักทยขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพนเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติอติมัตตภูตังทาวกิจักกมัสนีวสุธานุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาโพนเตชยมังคลานิอุคิตคัตขมติหัตถสุธานุนันตังทาวันติโย ชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพนเตชยมังคลานิกัตตวากัตถมุทลังอิวคัพพินิยาจิจายะทุกทวจนังชจกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกทุงวาทาพิโร ปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภนุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชิคังวิพุทังมหิตทิงปุนเตนะเทละ ละพุทธเคนะธมาปยันโตอิทธิอิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุกขาหติทิพุชเคนะสุทันทหัตรังพรหมังวิสุทธิทิมิต ทิพิทิปกาพิธานังญาณาคเททวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินัทเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธาริจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายาสัพพ ปานินังปุเรนตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหนตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเตสีเสปติวิโภคะเล อภิเสเกสภพุทธานังอคปตโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุสุหุยิทังสุขโนสมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริส จาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินาปทักขิ ปทักขินาปทักขินินานิกตวานลพันทัตทีปทักขิเนภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเต